ก็สร้างความฮือฮาไปทั่วทุกมุมโลกอีกครั้งนะคะ เมื่อล่าสุดสี่สาวBLACKPINKก็ได้ไปเยือนพระราชวังบักกิงแฮม ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงที่ 2 หลังจากที่สไปซ์เกิร์ลเกิร์ลกรุ๊ปจากอังกฤษ เคยพูดคุยกับเจ้าชายชาร์ลในเวลานั้นก็คือในปี 1997 นะคะ และสำหรับลิซ่าBLACKPINKนะคะ ล่าสุดหลังจากที่ภาพถ่ายชุดราตรีสีฟ้าของเธอได้ถูกปล่อยออกมา งานนี้แม่จีนนะคะ ก็พากันแตกตื่น พร้อมเขียนข้อความติดแฮชแท็กในชื่อของลิซ่า จึงทำให้แฮชแท็กลิซ่าขึ้นเทรนด์เว่ยป๋อในทันทีนะคะ ในแท็กต่างพากันอวยในความสวยของลิซ่า ไม่ว่าเธอจะใส่ชุดไหน ก็ดูสง่าลุคนี้เหมือนกับราชินีเอลซ่า ลิซ่าเธอสวยมาก เช้านี้ตื่นมามีความสุขที่เห็นหน้าคุณ และชุดของลิซ่าเหมาะกับเธอสวยงามมากในวันนี้ ถึงแม้ว่าในแท็กนะคะจะมีเสียงอวยดังกระหึ่ม แต่ก็ยังไม่วายมีพวกแอนตี้เข้ามาก่อกวน งานนี้นะคะ ก็ทำแม่จีนส่วนใหญ่ออกมาปกป้องลิซ่า แถมยังขอให้แอนตี้ลบข้อความโจมตีทิ้งด้วยนะคะ เพราะมันเสียบรรยากาศการชมความสวยของลูกสาวแบบสุดๆไปเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ